สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรม1ซามูเอลบทที่23ข้อที่1ถึงข้อที่5 1ซามูเอลบทที่23ข้อที่1ถึงข้อที่5เป็นเรื่องราวการหนีการตามล่า ของดาวิดนะครับกษัตริย์ซาอูลเนี่ยตามล่าดาวิดหมายที่จะเอาชีวิตประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความอิจฉา นะครับถ้าเราดูเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นกับดาวิดแล้วก็กษัตริย์ซาอูล นะครับดาวิดเนี่ยก็ไปรบแล้วก็ บอกว่ามีความสามารถ นะมากกว่าซาอูล นะประชาชนก็ยกย่อง ดาวิดมากกว่ากษัตริย์ซาอูล นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กษัตริย์ซาอูลเนี่ยอิจฉาดาวิดแล้วก็พยายามที่จะหาหนทางที่จะฆ่าดาวิดซะ จริงๆเรื่องความอิจฉาก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่ทุกๆวัน นะครับหลายครั้งเราก็จะมองสิ่งที่คนอื่นมี นะครับเราก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีสิ่งนั้นเราไม่มีสิ่งนี้ก็ก่อให้เกิดความอิจฉาได้ แต่หลายครั้งเราก็มักพลาดหรือ ไม่กลับมามองในสิ่งที่ตัวเองมี นะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่เรามีเนี่ยอาจจะมีความสำคัญหรือมีค่าหรือมี มี สิ่งดีมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวเองมากกว่าคนอื่น แต่หลายครั้งเราก็จะมองในสิ่งที่เรามี นะไม่ใช่เราจะมองในสิ่งที่เราไม่มี เรากลับไปมอง สิ่งที่คนอื่นมี จนลืมว่าเรามีอะไร นะอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเรานะในเรื่องของความไม่อิจฉาแล้วก็ การรู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมี นะครับจริงๆความอิจฉาก็ไม่ได้เป็นบาปอะไรมากมายนะแต่ว่าผลหรือการกระทำที่ต่อเนื่องจากความอิจฉาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับกษัตริย์ซาอูลก็เป็นตัวอย่างสำคัญตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็น ผลสืบเนื่องจากการที่กษัตริย์ซาอูลมีความอิจฉา นั่นคือกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับนั่นคือประเด็นหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงนั่นคือว่าเมื่อดาวิดหนีการตามล่าเนี่ย ถ้าเราดูในเนื้อหาตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5เนี่ย ทุกครั้งที่ดาวิดจะทำอะไร นะทุกครั้งที่ดาวิดจะตัดสินใจอะไรเนี่ยดาวิดทูลถามพระเจ้า นะดาวิดทูลถามพระเจ้าก่อน นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจ บริบทหรือสภาพ ว่าดาวิดสามารถทูลขอพระเจ้าหรือทูลถามพระเจ้าได้เหมือนกับหน้าต่อหน้าหน้าต่อหน้า ก็ดาวิดก็ทูลแล้วก็พระเจ้าก็ตอบว่าจะทำยังไงจะ1 2 3 4หรือจะหันซ้ายหันขวา ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสโดยตรงครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย พระเจ้าไม่ได้ตรัสหรือเปิดเผย พระองค์เหมือนในสมัยพระคัมภีร์ นะครับเมื่อเราจะตัดสินใจ หรือเอาง่ายๆว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยบางทีเราถามพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ได้ตอบแบบเหมือนที่ตอบกับดาวิดใช่ไหมครับ เราจะทำอย่างนี้เราเลี้ยวซ้ายนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ตอบแบบนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ พระลักษณะหรือนิสัยของพระเจ้านั่นคือการมีความสัมพันธ์ นะครับเราสังเกตครับเมื่อเราถ้าเรามีความสัมพันธ์กับใครมากๆโดยเฉพาะเรายกตัวอย่างว่าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย เราจะรู้ใช่ไหมเราจะรู้นิสัยว่าเพื่อนสนิทของเราจะเป็นยังไง เพื่อนสนิทของเราจะกินอะไรเพื่อนสนิทของเราจะ เลือกอะไรนะ สมมติเลือกเสื้อผ้าเพื่อนสนิทเราจะเลือกเสื้อผ้าแบบไหน เราจะรู้เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กันอย่างดี ชีวิตของเรากับพระเจ้าก็เหมือนกันฮะ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นก็คือว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสอะไร ชัดเจนว่าให้ไปซ้ายหรือไปขวาแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าสามารถตรัสนั่นคือการ ที่เรามีความสัมพันธ์ นะเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร เราก็จะรู้ว่าพระเจ้าจะให้เราทำอะไร เราก็จะรู้ว่าพระเจ้าจะให้เราไปซ้ายหรือไปขวา นั่นคือประเด็นนะนั่นคือประเด็นก็คือว่าเราจะรู้จากนิสัยของพระเจ้าผ่านการมีความสัมพันธ์ นะผ่านการมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า นะเพราะนั้นก็กลับมาที่โจเราว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน นะเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนะ ระดับความสัมพันธ์นะระดับของการรู้จัก เรามีมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวเรา นะซึ่งหลายครั้งเราบอกว่าเราทูลถามพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ได้ตอบอะไร บางทีพระเจ้าก็ตอบนะแต่ว่าเราไม่สามารถสัมผัสถึงคำตอบของพระเจ้าได้เพราะเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นให้เรากลับมาสำรวจชีวิตของเราว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ดีหรือไม่เป็นอย่างไร และถ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างดีเนี่ยเราก็จะรู้ว่า พระเจ้าต้องการให้เราตัดสินใจในเรื่องนั้นๆเนี่ยอย่างไร นะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่เสมอ นะเพื่อที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไรในชีวิตของเราและเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะตัดสินใจ ดำเนินอะไรบางอย่างอย่างไร นะเพื่อที่จะให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ